จากบริษัท Robot System ครับ ก็จะมีระบบ หุ่นยนต์ที่เป็นรูปแบบใหม่นะครับ ในการทำงานพวกเตรียมพื้นผิวแล้วก็ลอกสีนะครับ ที่เห็นกำลังทำอยู่นี้ก็เป็นระบบเลเซอร์ในการลอกสนิมแล้วก็ลอกสีนะครับ ซึ่งจะดีกว่าการใช้กระดาษทรายขัด เพราะว่าเขาจะไม่กินเนื้อชิ้นงาน เราตั้งให้เลเซอร์เนี่ยลอกเฉพาะสีชั้นบนสีรองพื้นเนี่ยตั้งได้หมดเลย สมมุติว่าลูกค้าอยากจะเอาเลเซอร์ไปลอกหรือล้างแม่พิมพ์ ถ้าเกิดว่าใช้อย่างอื่นขัดเนี่ยแม่พิมพ์ก็จะสึกไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ยครับมันก็จะไม่ทำลายวัสดุที่เราต้องการจะรักษาไว้เลย อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการใช้เลเซอร์ในการล้างสนิมนะครับ นี่เริ่มต้นก็จะยิงก็สังเกตว่ามันจะเป็นการเผาให้สนิมเนี่ยระเหิดกลายเป็นไอเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการกัดกินเข้าไปที่เนื้อของโลหะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะตั้งค่าของเครื่องเนี่ยให้ล้างสนิมหรือว่าล้างสีล้างอะไรก็ได้นะครับ แต่สังเกตว่าไวมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาด โอ้โหเลเซอร์นี่เองครับ แล้วแต่ว่าไปลอกอะไร ซึ่งสามารถจะปรับ pattern การยิงแสงเนี่ยจากเส้นตรงเนี่ยเป็นการควงแบบวงกลมก็ได้นะครับ สามารถจะปรับรูปแบบการยิงได้ตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ในเครื่องเลเซอร์เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าจะล้างได้ดีจริงๆเนี่ยเราก็มักจะเอามาใช้คู่กับหุ่นยนต์เพื่อให้แน่ใจว่าเขาวิ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดได้ในในขั้นตอนการทำงานนะเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีปุ่มอยู่ที่เท้านะครับซึ่งซึ่งผู้สาธิตเนี่ยตอนนี้เขาเอาขาเหยียบไว้อยู่เพื่อเปิดให้เครื่องทำงาน ส่วนบนหัวเองก็จะมีเซ็นเซอร์เพื่อเพื่อตรวจสอบว่าในบริเวณจุดที่ยิงไปเนี่ยมีชิ้นงานสำหรับรองรับเลเซอร์ไหมหมายถึงว่าถ้าเขาเขายกขึ้นฟ้าหรือฉายไปที่อื่นเนี่ยมันจะทำการตัดการทำงานอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันเราตั้งไว้ประมาณหนึ่งฟุต หลังจากลอกสีเสร็จแล้วครับเพื่อจะให้ชิ้นงานเนี่ยผิวเรียบ ก็จะเปลี่ยนหัวเป็นระบบหัวขัดนะครับซึ่งหัวขัดเนี่ยเป็นของบริษัท Ferrobotics เขาจะสามารถคุมแรงขัดได้ขัดให้ผิวเรียบเพื่อจะไปทำสีต่อไปครับส่วนมากเนี่ยระบบเลเซอร์ในการล้างพวกนี้ครับก็จะใช้งานแม่พิมพ์งานลอกสี แล้วก็ตอนนี้ที่เมืองนอกก็เริ่มเอาไปใช้กับอุตสาหกรรมเครื่องบิน เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจะมีการซื้อโฆษณาทุกๆหกเดือนอาจจะลอกแล้วก็พ่นสีเปลี่ยนโฆษณาใช่ไหมครับซึ่งมันลำใหญ่ฉะนั้นเขาต้องการทำให้มันเร็วๆก็มีการศึกษาในการเอาเลเซอร์กับตัวขัดเนี่ยมาใช้